โอ้โหน่ารักอย่างนี้ไม่ต้องขอบคุณเลยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับแต่ต้องบอกนะครับเพลงต่อไปเนี่ยถึงจะไม่ใช่คลุมเครือ แต่ความหมายเนี่ยดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว ที่ยอมให้คนไม่ได้ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ แต่ฉันพอรู้ ที่ทำดีให้เธอน้อยไป เธอยังทำอยู่เหมือนเดิมไม่ผ่านได้ ฉันจะดีเธอแล้วขนาดไหน คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอได้ไว้ใจ ที่ฉันมีเธอ ที่ฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะเลวฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ No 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 ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับผม แล้วก็
รักพวกเราใช่ไหมครับ
รักท่านก็ต้องรักแกงนะจ๊ะ
ถ้ารักแกงก็ต้องรักท่านด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับที่สำคัญตอนนี้เราทำภารกิจอยู่
ใช่ ใช่ตอนนี้ทำภารกิจอยู่เอ๊ะตอนนี้
ครับ
จะได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่แล้วนะ
ไหนใครยังไม่ได้หยอดนะใครยังไม่ได้หยอดบ้างครับ
ช่วยเราทำภารกิจกันนะครับ
ช่วยเราทำภารกิจ
ระหว่างนี้เป็นไงบ้างร้องเพลงเพราะขึ้นไหมสำหรับตัวผมเอง
พี่ผมเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะครับ
ไอ้น้องชายช่วยไหมได้น้องชายช่วย ไปถึงไหนแล้วครับ
โอ้โห
กรี๊ดอย่างเดียวนะครับอย่ากรี๊ดอย่าเอาขึ้นเวทีกันก่อน
อ่ะมาเราขึ้น
มา
ขึ้นเวที
ขึ้นเวทีขอเสียงให้กับสองหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาล่ะตอนนี้ ทีมงานบอกว่ายังมีเวลา
ยังมีเวลา
เขาบอกว่า อยากจะรบกวน สองหนุ่ม
ครับ
พอจะ ลงไปเคียงคู่สองสาวแล้วเรียอะไรกันนิดนึงได้ไหม
โอ้ได้เลยครับผม
ได้ครับ
ได้ครับ
มีเวลาให้ แป๊บหนึ่งโอเค
เอางี้
เอากล่องให้พี่เขาด้วยเลยฮะ
เวลาช่วงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับเราจะได้ทำภารกิจ